สวัสดีครับโชคเก้าชั้นแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูต้นนี้นะครับเป็นไม้ สายพัฒนานะครับ เป็นลักษณะไม้ ใบยาวนะครับ ขอบใบคู่ขนานนะครับแล้วก็ปลาย ใบเรียวแหลมงุ้มนะครับ ลักษณะคล้ายลูกผสม ลักษณะเป็นใบ แนว ลูกวิหคครับ ก็คือ เหมือนลักษณะของใบ ใบไผ่นะครับหรือลักษณะของใบที่ เล็บครุฑหรือลักษณะของ เล็บนกนะครับ สังเกตใบเขานะครับ ลายก็จะชัดเจนนะครับเป็นลักษณะ ลายฉลับนะครับออกจากกลางใบนะครับ เป็นไม้ก้านยกนะครับ ก้านเขาจะยกขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ลักษณะของสี ก้านก็จะมีสี แดงอมม่วงนะครับ กระดูกลายเส้นก็เช่นเดียวกันนะครับแดงอมม่วงนะครับพื้นใบสีเขียว ลักษณะใบ ด่างก็จะมีด่างเขียวอ่อนผสมด่างชมพูนะครับ ขอบใบก็ลักษณะ ผิวเล็กน้อยนะครับ รากเดินดีนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ดูพื้นใบเขานะครับ มีเขียวอ่อนกับชมพูนะครับที่เปิดด่าง มีสะโพกเล็กน้อยนะครับโค้งมน ครับก็วันนี้มาแนะนำต้นนี้นะครับ ลักษณะ รูปทรงวิหคนะครับ หรือเล็บครุฑนะครับ ดู ใบยาวครับแล้วก็ ทรงก็มีใบเสียใบสองใบครับโดนตัดทิ้งนะครับ ทรงก็อาจจะไม่ถึงกับเป็นทรงกอนะครับแต่ก็มีโอกาสอนาคต เป็นทรงที่สวยแล้วก็ มี การพัฒนาการ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะลายด่างต่างๆสีอาจจะเข้ามากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้นำต้นนี้มาให้ได้ชมนะครับเป็นไม้ สายพัฒนาอีกต้นหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ